หกสิบ
พร้อมกันยัง
ครับเตรียมตัวเดินทางครับไป บ่อทรายครับ
พร้อมยัง
พร้อมนานนะ
พร้อมนานแล้วโอเค
แต่ให้เป้อยู่สองก็ได้
เป้อยู่สอง
ผมอยู่สาม
ใครนำขบวน
ไอ้อ้า
อ้านำขบวนใครอยู่สอง
ผมก็ได้เป้ก็ได้
กูอยู่สองไอ้เป้อยู่สาม กูกูอยู่สี่ที่หนึ่งอยู่ห้าไอ้จอยอยู่หก คันหลังถ่ายอย่างเดียว
แซงถอยแซงถอย
ใส่ เวยฟังบีบมือกูจะหักก็แต่เนี่ย เร็วก็ด้วย
ไอ้หูฟังเท่าไหร่แล้วพ่อกูมันดังกูไม่ได้ยิน
ลมเสียงลมตี
มึงถามไอ้จอยเลยมันจอย
รู้ไหมกูบีบแต่มันมองกันแค่ไหนอ่ะ ขี่ก็ยังกับเด็กแว้นไอ้เหี้ย
ได้เวลาออกเดินทางสามสองหนึ่ง
แบบนี้สวยป่ะ เอ็นน่ะสวยไม่ชอบขอบ
เอ้ยอ้ามาช่วยกูถือแป๊บนึงนี้
ไอ้เหี้ยอะไรพลุงพลังอ่ะ
เลยกูแค่จะเปิดเบาะเฉยๆแล้วเนี่ย
รอถ่ายอยู่ สวัสดีครับ
เอ้ยแล้วกระเป๋าตังค์แบรนด์
ถึงน้ำตกเขื่อนสียัดแล้วครับ ตอนนี้น้ำน้อยมาก เหนื่อยฮะ แต่ก็สู้เราสู้อยู่แล้ว เพราะเราพาน้องๆมาด้วย แพนกล้องไป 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 เราหาตรงไหนฮะ
ผู้ใหญ่บ้านถึงแล้วผู้ใหญ่พ่อรู้สึกรู้สึกยังไง
พาไปเสีย
ไปเหี้ย เออเขาหลีตัว เร็วๆพี่กูจะไปแล้ว ขอสัมภาษณ์นะครับ เมื่อกี้ที่คุณทำท่างอคุณทำคุณต้องการอะไรนะ บุหรี่ตัว อ๋อ ถามมันรู้สึกยังไงเวลาโดนขอบบุหรี่ คุณคุณรู้สึกไงเมื่อกี้นี้ ฮะ น่ารำคาญพวกมึงอะ เมื่อกี้มันทำอะไร มันทำอะไรมึง เมื่อกี้มันทำอะไร
เขื่อนสียัดครับ น้ำไม่ค่อยมีเลยวันนี้ตื้นจัด
ใส่รองเท้าลงมา ไอ้อ้า อ้ากูนึกว่าตรงนี้เราเล่นแค่กลุ่มเราเลยมึงหันไปข้างหลังดิ
อย่างมึนเลยสัตว์